สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันเนี้ยนะครับ โดยในคราวที่แล้วนะครับผมได้ถามคำถามท่านผู้ชมไปว่า ท่านผู้ชมนั้นคิดว่าเงินนั้นสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่า คนที่มีเงินมากนั้นก็คือคนที่มีทุกอย่างเลยงั้นเหรอ ซึ่งท่านผู้ชมของ Funny Comment ของเรานะครับก็ได้ตอบมามากมายเลย และในวันนี้นะครับผมก็ได้เลือกคำตอบเด็ดๆของท่านผู้ชมมาแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มฟังคำตอบของท่านผู้ชมกันเลยดีกว่า ว่าเขาคิดว่าเงินนั้นสามารถซื้อได้ทุกอย่างได้หรือไม่ เงินนะซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับ มีมากแค่ไหนก็ซื้อให้เธอรักจริงไม่ได้ คนนี้นะครับผมมาแบบอกหักนะครับ เงินนั้นซื้อได้ทุกอย่าง แต่ซื้อหัวใจไม่ได้ ซื้อได้สิครับ ซื้อตูดพี่หม่อนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้ว่ากูจะอ่านมึงแต่คือแบบมึงซื้อตูดกูไม่ได้นะ ตูดกูไม่ได้มีไว้ขาย ซื้อไม่ได้หรอกครับทุกอย่างเนี่ย เงินซื้อถุงมือ Infinity Gauntlet ไม่ได้ เงินซื้อ Heart of the Universe ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวางถุงกาวลงก่อนนะน้อง ไอถุงมือ Infinity Gauntlet กับ Heart of the Universe เนี่ยมันมีจริงใช่ไหนกันล่ะ จะมีเงินให้ตายก็ซื้อไม่ได้หรอกของที่ไม่มีจริงเนี่ย คนนี้มาแบบว่าคมบาดใจมากนะครับผมมีเงินมากมายแค่ไหนก็ซื้อเวลาไม่ได้หรอกครับ นอกจากซื้อนาฬิกา คือเกือบดีแล้วอะมาประโยคแรกดีแล้วไม่น่ามีซื้อนาฬิกามาด้วยเลย เกือบจะหล่อซะแล้วนะมึง เงินซื้อกะหรี่ได้ครับผม ตีแม่งทั้งวันเลย โถมึงจะหื่นไปไหนเนี่ย เงินจะซื้อทุกอย่างหรือไม่ได้อะไรก็ไม่สนเนี่ย กูจะซื้อแต่บัตรทรู อันนี้นะครับผมคือตัวอย่างของเทพทรูตัวจริงนะครับ เออะไรกูซื้อบัตรทรูเติมหมด เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับผมแต่ทุกอย่างก็ต้องการใช้เงินเหมือนกัน นั่นแปลว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างบอกว่ามึงเหมือนพูดขัดกันในตัวแบบว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ แต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินซื้อไอสัตว์กูงงมึงอะเนี่ย เงินซื้อมะเขือเทศได้ครับ แน่นอนสิวะ ซื้อแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มซื้ออะไรก็ได้เต็มไปหมดเลย ซื้อทุกอย่างได้ครับผมซื้อได้ตามพัทยามีเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหมายถึงซื้ออะไรขอระบุให้ชัดเจนได้ไหมพัทยามีหลายอย่างขาย ไอ้นี่ก็มาแบบคมๆอีกแล้วครับผม เงินไม่สำคัญเท่าชีวิตหรอกครับ มาซื้อทุกอย่างไม่ได้ ใช้ชีวิตให้คุ้มก็พอแล้ว แบบว่า enjoy life สุดๆนะครับผม เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้หรอกครับ ซื้อครัวใหญ่ๆไม่ได้ ซื้อความรักไม่ได้ ซื้อพ่อแม่ไม่ได้ ถ้ามีเงินเนี่ยมึงก็ลองไปให้หมอผ่าควยดู มีเงินเนี่ยมึงก็ไปจ้างพ่อแม่ไปจ้างความรักได้หมดแหละเอาจริง มึงลองชูเงินขึ้นไปดิสัก10 ล้านเนี่ย มีใครอยากเป็นพ่อแม่ผมไหมผมรับประกันเลยมีคนวิ่งมาเป็นแน่นอน เงินซื้อคำว่าเพื่อนไม่ได้หรอกครับ จริงครับผมคำว่าเพื่อนเนี่ยมันมีค่ากว่าเงินอีกนะเว้ย เคยได้ยินคำกล่าวที่พูดป่ะมิตรแท้มีค่ามากกว่าเพชรซะอีก จะเอาตังค์มาซื้อ channel มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกว่ากูจะขาย channel คนอย่างกูเงินซื้อไม่ได้หรอกเว้ยถ้าไม่มากพอนะ และนี่นะครับผมก็คือคำตอบของท่านผู้ชมในวันนี้ และคำถามในครั้งต่อไปก็คือ ถ้าท่านผู้ชมเป็นฮีโร่นะครับผม และจู่ๆเนี่ยโลกเกิดจะแตกขึ้นมาท่านผู้ชมนั้นสามารถเลือกปกป้องได้ 2 ประเทศ โดยประเทศหนึ่งคือไทยไปแล้วนะครับ อีกประเทศหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมจะเลือกปกป้องประเทศอะไรกัน ตอบกันมาเยอะๆนะครับผมและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World